เลาะไปเรื่อยเฉอยเลย เข้าป่าออกกำลังกาย เผื่อได้เห็ด อันนี้คือเห็ดพิษ ไม่กล้าจับอะกลัว จะ <laughs> งัดให้ดูข้างล่างมันเป็นไง โอ้ แข็งมากเลย ฝนไม่ตกแห้ง เห็ดก็ไม่ออก ฝนไม่ตก เห็ดตายหมด อันนี้ก็น่าจะเป็นเห็ดพริก ดอกใหญ่มากเลย เขาเขี่ยดูหน่อยนะจ๊ะ อ๋อ เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งขาลายแก่ อันนี้ก็เห็ดอะไรเนาะ แต่ว่ามันแก่แล้ว ตรงโน้นอีกดอกหนึ่ง แก่มากแล้ว ได้เห็ดเต็มตะกร้าเลย เสื้อ